สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ที่บ้านปางอุ๋งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่เสียงหัวเราะนี่เหมือนน้องเลยค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหารถด่วนค่ะ แต่ต้องให้คนที่ถือกล้องนะคะ เป็นคนฟันนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้รถด่วนไหมนะคะค่ะ
เออ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่กอไผ่แล้วนะคะ นี่นะคะ ชื่อแจ้ค่ะ แจ้ก็คือย่อมาจากไก่แจ้นั่นเองนะคะ
โอ้โห ชื่อมีหลายชื่อทำไมเอาไก่แล้ว
นี่นะคะทักทายน้องแจ้หน่อยนะคะ น้องแจ้สวัสดีค่ะ น้องแจ้เงียบ
สวัสดีครับเดี๋ยวรถด่วนจะลงมาแล้วนะพี่ครับ
จริงเหรอ
ไม่ใช่นะ
รถด่วนนี้ถ้ามันโตมานี่มันจะเป็นอะไร
ไม้ นั่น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 
<laughs> มันจะลงมาที่หัวน้องแล้วนะคะ นี่
โอ้จบเลย
โอ้ อู้มีด้วยนะคะ โอ้ย มีเยอะไหมแจ้
อืมเยอะพอสมควร
นี่นะคะ รถด่วนค่ะ อันนี้คือ เป็นอะไรที่หายากมากนะคะ ไอ้ค่ะอัปกาศที่แหม่บอเหรอ
อ๋ออ๋อดู
นี่นะคะ อู้ มีเยอะมากเลยค่ะ
จำเล่าละจำ
อู้ อุ้ยอ่ะพัดอะไรอะเด้อ มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน เราเทบลูเลยเหรอ แล้วก็มีแขกรับเชิญนะคะ ช่างวิทย์ค่ะ ใช่ไหมคะ ช่างยุทธหรือว่าช่างวิทย์ <laughs> แจ้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ตากก่อนครับนี่จะใส่รถด่วนนะครับ
อ๋อ นี่นะคะ เราจะเอารถด่วนใส่เข้าไปนะคะ
นี่แหละ
อ๋อจ้าแล้วเจ็บขึ้นเนี่ย
อ๋อ
นี่นะคะ ให้แจ้เก็บค่ะ
ปันแน่นะเลย ฮะ ปันหูเนี่ยนะเลย อืม ตกหมดเลยเนี่ย
วันนี้มีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะคะ น้องแจ้นั่นเองนะคะ โอ้เราเถียดเลยเหรอ
เยอะ เยอะเกินอ่ะ
คนเดี๋ยวเราเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไร
เมนูทอด
ทอด <laughs> ทอดกรอบอะไรแล้วมองวิสตูระ
กรอบ ฮะ
ทอดกรอบ อัน
ทอดกรอบก็ได้ทำน้ำพริกก็ได้
ร ถด่วนนี่ถ้าสมมติว่ามันโตขึ้นมามันจะเป็นอะไร อ่ะเมื่อดูลาแกเนี่ย
ถ้าพี่เป็นอะไรนะพี่จะเป็น ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นผีเสื้อหรือเปล่า
อ๋อ ตอนนี้เราเก็บรถด่วนก่อนนะคะ นี่นะคะ วิธีการหารถด่วนนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ
วิตามินเอถึงแซดอ่ะ
<laughs>
หมดแล้ว หมดแล้วเนาะ มันจะมีสองช่องแล้วนะ
เอาบุหรี่สักคิดกับว่าอะไรไอ้อะไรแบบอะไร
ไม่มี
อันนี้จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็ไม้ไผ่นี่ปลูกเองไหมคะช่างวิ
ชอบผมชอบพวกมั้ง
นี่นะคะ เป็นไม้ไผ่ ใหญ่นะคะ
เอามาดูกัน
โอ้ อันนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้แจ้เป็นพ่อครัวนะคะ <laughs> ได้ไหมแจ้
จะให้พี่เป็นพ่อครัวแม่ครัวดีกว่า
เป็นแม่ครัวนะคะ
เออ
วันนี้แจ้เป็นแม่ครัวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าแจ้นี่มีความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือลอก เลียนแบบสัตว์นะคะ
เอา <laughs> หายก็
<laughs> เสียแบบสัตว์นะคะ คือแบบไม่รู้ว่าถ้าจะให้แจ้ ลองดูนี่แจ้ทำได้ไหมตอนนี้
เออไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้า
ไอเขาพี่ไอเขา
ไอ้เขา <laughs> ค่ะ แจ้ไม่กล้านะคะ เดี๋ยวถ้าแจ้กล้าเมื่อไหร่เดี๋ยว น้องจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาดูอีก อันหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าข้างล่างนี่เป็นสวนสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่
เป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะ แล้วได้ข่าวว่าตรงนี้มีทากด้วยใช่ไหมพี่
มี
มีทากด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นน้ำห้วยเหรอคะ
โอ้โห
นี่นะคะ อย่าบอกว่าที่นี่นี่คืออากาศหนาวตลอดเลยนะคะ
ครับพี่
ฟันสูงหน่อย
นี่ค่ะทุกคน
เออ
อันนี้แมงมุมค่ะเยอะมากเลย
น่าจะตัวนี้
ฮะ
เพราะว่ามีน้ำแล้วเนี่ย
นี่นะคะ
สูงอีกนิดนึง
ทุกคนลมแรงมากเลยค่ะ
มีแน่นอนอ่ะพี่ต้นเนี้ยเอาลงก่อนเนาะ
ค่ะ
ผ่าแค่นั้นแหละ ไม่ต้องลงก็ได้
ลมแรงมากเลยนะคะ
ไม่ได้สิ
<laughs>
โอ้ ตัวโคตรเล็กเลยพี่ นะ
อาชีพเหรอเนี่ย
ไม่ใช่กับวะรถทัวร์ไม่กับวะ
นั่นไม่เน่านะ
แม่นก็
<laughs>
โคตรเล็กเลยอ่ะ
จะเหมียวไหม ทุกคนนี่คือผลงานของเรานะคะ
อยู่นี่
มองเห็นไหมคะ มันจะมืดๆหน่อยค่ะ
ตายหมดแล้วมันเน่าหมดแล้ว มาฟันขึ้นมาดิ เนี่ย ไม่มีดิตายหมดแล้วตายหมดแล้วมันนี่เน่า เดี๋ยวฟันขึ้นมาเลย หยิบได้เลย
ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาดูผลงานของเรานะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ ขีเคนะคะ ภาษาหนูเรียกว่าขีเคนะคะ อันนี้ก็คือได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือหมดหน้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ชุดนี้หมดหน้าละ
ใช่นะคะ อันนี้นะคะ เผื่อใครไม่เห็นหน้าแจ้ชัดๆนะคะ <laughs> อันนี้คือหน้าน้องแจ้นะคะ
หรอ ได้ หมด
นี่ค่ะ
ตัวเดียวสุดท้าย
เดี๋ยวเราก็จะให้น้องแจ้ทำกับข้าวเองนะคะ นี่ <laughs> มีแค่นี้นะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่น้องหารถด่วนเสร็จนะคะ น้องก็พาทุกคนมาชม ความสวยงามของสะพานบ้างปางอุ๋งนะคะ ที่สร้างใหม่ค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานที่เขายังใช้งานอยู่นะคะ แต่อีกไม่นานเขาก็ จะมาใช้งานที่ฝั่งนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งสร้างเองนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จ สมบูรณ์นะคะ ถ้าเสร็จแล้วเขาก็น่าจะเปิดใช้งานค่ะ นี่นะคะ คือตอนนี้คือบรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนที่บ้านปางอุ๋งนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสะพานกิ่วลมนั่นเองนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาค่ะ ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็น้องก็มาถ่ายบรรยากาศสะพานใหม่ที่บ้านปางอุ๋งให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งแบบเป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็วิวสวยมากค่ะทุกคนน้องก็เลยอยากนำเสนอแล้วก็อยากถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ วันนี้ฟ้าก็ สดใสแล้วนะคะ เพราะว่า 2-3 วันก่อนนี่คือฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เพิ่งหยุดไปเองค่ะเพิ่งหยุดไปวันนี้เองนะคะ ก็เลยอยากถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ สวยจริงค่ะทุกคน ค่ะทุกคนหลังจากที่น้องพาชมสะพานใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็ จะกลับเข้าหมู่บ้านปางอุ๋งนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชาวม้งนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้างหลังน้องนี่ก็จะเป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ นี่เดี๋ยวน้องจะถ่ายบรรยากาศด้านหลังให้ทุกคนดูนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือหนาวมากนะคะ บอกว่าอยู่ที่นี่นะคะ คืออากาศหนาวตลอดเลยนะคะ ยิ่งถ้าหน้าหนาวนี่น้องไม่อยากพูดถึงเลยค่ะ ว่าจะหนาวขนาดไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะถ่าย วิวด้านหลังให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะนี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิว สวนสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งปลูกเยอะมากค่ะ อีกเดือน2เดือนก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือฝนตกแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน มืดมาเชียวค่ะ คืออย่าบอกว่าตอนนี้คือ หนาวมากค่ะ นี่ก็คือเส้นทางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะกลับเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเปียกเอานะคะ วันนี้ก็ขอร่ำลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ